น้องมาทำอะไรครับ ดูสร้างบ้านใช่ไหม สร้างบ้านนะ เราเริ่มสร้างบ้านกันแล้วนะ อืม น้องจะมีบ้านมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ดีใจไหม ดีใจไหมครับ ดีใจเย่ เฮ้ วันนี้เรามาดูบ้านกันนะคะ ตอนนี้มาอัปเดตบ้านกันนะว่าข้างในเป็นยังไง เริ่มปูกระเบื้องแล้วเข้าไปดูกันเลย อันนี้คือหน้าต่างมินิมอลของเรา เฮ้ย เจ้าไก่ เจ้ามาจากไหน อืม ก็ฝั่งนี้ก็เป็น หน้าต่างมินิมอลเหมือนกันค่ะ นี่ภายในคือห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็อันนี้หน้าต่างบานใหญ่
ฮะ
นี่ห้องนอนห้องที่สอง ห้องครัว ห้องครัวก็เริ่มปูกระเบื้องแล้วค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็ ห้องนอนค่ะ เย้ วันนี้มาอัปเดตบ้านกันค่ะ เข้าไปดูข้างในกันเลย คือหน้าบ้าน เราต้องเดินข้ามก่อนนะ นี่ค่ะ เริ่มปูกระเบื้องแล้ว อันนี้เป็นทำให้เป็นโค้งๆเนาะ ให้เป็นแบบดูเหมือนมินิมอลนะคะ ได้ อันนี้ห้องนอน ส่วนอันนี้ก็ห้องครัวค่ะ นี่ ก็เริ่ม เริ่มปูกระเบื้องแล้ว แล้วก็ใส่หน้าบานซิงแล้วค่ะ นี่ อันนี้ไม่กล้าเดินเนาะ เพราะไม่แน่ใจว่าของเขาแห้งหรือยัง ส่วนอันนี้ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ นี่ ปูกระเบื้องแล้ว บ้านเล็กหลังน้อยของเรา
มาอัปเดตบ้านกันนะครับมาเข้ามา
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็ ติดกระจกหมดแล้ว แล้วก็
อืม
ประตูกำลังไปใส่กรอน ไฟไฟ
อืม
ประตูก็ใส่มาแล้ว
มีประตูเพิ่มเข้ามานะคะ อืม
ประตูเรียบร้อยหมดแล้ว
ประตูกระจกแล้ว
ระบบไฟก็เรียบร้อยแล้ว
อืม เปิดไฟได้แล้ว นี่ ใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะ นี่ไฟ นี่ ต่อไปก็จะเริ่มเป็นการทาสีแล้วค่ะ การทาสีเก็บรายละเอียด แล้วก็เสร็จแล้วแหละ
ใจนำเสนอ
มุมนี้นะคะ
ปลั๊กไฟกินหมูกระทะหน้าบ้าน
ภูมิใจที่สุดแล้วจุดเนี้ย
ปลั๊กไฟกินหมูกระทะหน้าบ้าน
อืม อันนี้คือลานหมูกระทะนะคะ นี่ นี่ลานหมูกระทะ ของเรา นี่ลานหมูกระทะ พร้อมปลั๊กพร้อม นี่โชว์ไฟ นี่ น่ารักไหม นี่หน้าต่าง น่ารัก อย่าเรียกว่าหน้าต่างเรียกว่าช่องแสงนะคะ เพราะเปิดไม่ได้ นี่เราให้ดูอีกอันหนึ่ง
ประตู
ไฮโซ
สแกนนิ้วใส่รหัส
อ่า
แตะบัตรก็ได้
นี่ แต่ว่าถ้าเปิดไม่ได้ก็คือทุบ ใช่ไหม ดารานตอนนี้ ม่านมาติดแล้วใช่ไหมครับ พาไปดูบ้านม่านหน่อยได้ไหม ม่านอะอยู่ไหนอะ อ๋อ อันนั้นเตียง อ๋อ เตียงสองชั้นมาส่งแล้ว นี่ ม่านก็มาติดแล้ว ตอนนี้พ่อเฟิร์สกำลังต่อเตียงสองชั้นนะคะ นี่ อันนี้เป็นเตียงที่มาพร้อมกับตู้เลย เดี๋ยวให้มาดูตู้นะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ เปิดมาแบบนี้ เป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีลิ้นชักด้วย นี่ยังไม่เสร็จดี มีตู้ด้วย อันนี้ แล้วก็ม่านมาติดแล้วนะคะ อันนี้เราใช้ม่านเก่า ม่านเก่าที่เราเคยมีอยู่มาทำนะคะ นี่ม่าน ส่วนอันนี้เป็นม่านที่เราสั่งตัดใหม่นะคะ เป็นสีครีม อันนั้นเป็นมูลี่เนาะ แล้วก็ <laughs> อะไรเหรอ แม่ทำคลิปครับ แนะนำบ้านครับ <laughs>
สาธุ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  ข้าแต่เทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีที่ปกปักคุ้มครองณที่นี้ลูก ตามสบายใจอะไรทั้งนั้น คือ ดูความของมาดู
ดารินให้ปู่เข้าก่อน
เออบ้านมีความสุขมีความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา